สนับสนุนโดย เจ ไอ บี ครบเครื่องเรื่องไอที Acer ASUS Deva Natural คอมไทยระดับโลก Neolution Corsair Gigabyte และ Face Studio
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผม ไอซ์ ThxCom ครับ ยังเป็นที่ต้องการอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวใหญ่ๆ ที่มีชิปเซ็ต X เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยถามว่าออกมานานหรือยังสักพักหนึ่งแล้วครับ หลังจากงาน Computex นะครับ เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีของ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า วันนี้เป็นตัวนี้ครับ ASUS X เก้าสิบเก้า Deluxe U สามจุดหนึ่ง เหมือนเดิมครับ สไตล์เมนบอร์ดตัวใหญ่ๆแพ็กเกจจะเปิดได้ให้เห็นหน้าค่าตากันก่อนแบบนี้คร่าวๆนะครับคำว่า Deluxe เนี่ยสุดแล้วนะครับ ท็อปไม่รู้จะท็อปยังไงละ เออ อ่ะด้วยความสุดครับ ผมมั่นใจเลย bundle แน่นเพียบดูทีละอย่างนะครับสำหรับ bundle กล่องเบิ่มเลย อย่างแรกครับเป็นแผ่น software driver หนึ่งแผ่นนะฮะแล้วก็จะเป็นชุดสมุดคู่มือครับอีกหนึ่งชุดฝาปิด Back ไอ โอ Panel นะครับเป็นสีดำด้าน แล้วข้างในก็จะเป็นฟอยล์โฟมแบบนี้ครับอีกหนึ่งอัน สาย SATA สามจุดศูนย์ เป็นสายดำหัวขาวครับให้มา แปด เส้น ASUS Q Connector อีกหนึ่งชุดครับ Bridge on สาม Way เอส แอล ไอ ครับให้มาหนึ่งอัน ชุดติดตั้งการ์ด เอ็ม ทู นะครับเป็นแนวตั้งนะครับแบบนี้พร้อมสกรูยึดให้มาอีกหนึ่งชุดครับ สายวัดอุณหภูมิ T-Probe ครับให้มาหนึ่งเส้นเสียบลงที่เมนบอร์ดได้เลยครับเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เสาสัญญาณ Antenna Wi-Fi อันนี้เป็นสาม band เลยนะครับให้มาหนึ่งต้น Fan Hub ครับอันนี้เป็นชุดเพิ่มเติมพัดลมแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับพร้อมสายไฟให้มาอีกหนึ่งชุด แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง การ์ดนะครับมี สามจุดหนึ่ง สอง พอร์ตนะออกมาทางด้านหลังของตัวเคสแบบนี้ครับและการ์ดตัวนี้ครับเป็น Hyper เอ็ม ทู เสียบลง พี ซี ไอ slot แบบนี้นะครับแล้วก็คุณสามารถใส่ เอ็ม ทู การ์ดได้ ห้า ไซส์เลยครับ ครบเลย แล้วก็สุดท้ายเลยครับ อันนี้เป็น Exclusive Bundle Sticker Logo ครับ ASUS Performance oc Adrenaline อีกหนึ่งอันครับ สไตล์ของ Mainboard Deluxe จาก ASUS เนี่ยนะครับมันจะเป็นโทนเรียบๆหรูๆ ดูไฮโซ โทนสีที่ใช้สำหรับตัวนี้ครับเป็นดำตัดกับขาว ขาวนี่จะเน้นพวก cover ฝาปิดนะครับแผ่นเพจตรงนู้นตรงนี้สวยงามดี ที่สำคัญครับ Form Factor ของบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันเป็น เอ ที เอ็กซ์ ไซส์มาตรฐานเลย ไม่ได้เป็น อี เอ ที เอ็กซ์ นะครับเหมือนบอร์ด x เก้าสิบเก้า ตัวอื่นๆทั่วไป เพราะฉะนั้นเวลาคุณใส่เคสนะครับใช้เคสมาตรฐานก็ได้ครับ ไม่ต้องเอาเคสที่รองรับ อี เอ ที เอ็กซ์ หรอกนะฮะเปลืองเปล่าๆอันนี้ครับเขาจัดมาให้เลย แคบๆแบบนี้สบายๆ พี ซี บี ก็เป็นสีดำด้านนะครับ สวยงามตัดกับความเป็นสีขาวของ cover ด้วยสำหรับ Socket ซี พี ยู นะครับอันนี้เป็น แอล จี เอ สองพันสิบเอ็ด เวอร์ชันสาม ครับ เป็น oc Socket นะฮะเขาเพิ่ม pin มาแล้วนะครับสำหรับการ overclock เนี่ยสบายๆเลยนะครับ ได้เหมือนกันนะฮะ pin จะเป็นแบบนี้ เยอะครับ สองพันสิบเอ็ด จะเป็นแบบนี้เลย ชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู ครับ เป็น แปด ชุด แปด เฟส แบบนี้อยู่ทางด้านบนหมดเลย มี heat sink นะครับ อลูมิเนียมไดสีดำนะฮะ มี heat pipe ลากมาตรงนี้ heat pipe อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นชุด heat sink นะฮะ สล็อตแรมนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ Quad Channel ใส่ได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกนะครับ ตรงนี้ฮะให้คุณดูเลยครับ มันจะเป็นสล็อตสีเทากับสีดำ ใส่สีเทาก่อนนะครับ ทั้ง สี่ สล็อตนะฮะ ซ้ายขวา เรื่องของ bus ครับ เขาเคลมมาว่า Quad Channel เนี่ยได้ถึง สามพันสามร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ผ่านการ overclock โอเคครับ นี่คือเรื่องของ RAM Expansion Slot เยอะครับ ใส่มาเต็มที่เลยเพียบเลย เอาตัวนี้ก่อนครับนะฮะเป็น พี ซี ไอ อี สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ แบบปลายเปิด เอาไว้ใส่พวกการ์ด เอ็ม ทู Hyper นะครับ หรือว่า ยู สามจุดหนึ่ง ที่เขาให้มานั่นแหละนะที่เหลือจะเป็นสำหรับนี่เลยครับ สล็อตยาวหมดเลยนะครับ เอาสล็อตหลักก่อนเลยครับ ด้านบนสุดสำหรับการ์ดนะครับ เป็น สิบหก เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็สล็อตนี้ครับ สิบหก เอ็กซ์ ที่เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ แต่ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะ multi card ซี พี ยู สี่สิบ เลน สิบหก สิบหก ที่เหลือเป็น แปด นะครับ สาม way นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ซี พี ยู ยี่สิบแปด เลนครับ จะเป็น สิบหก นะครับ แปด นะครับ หรือ แปด ตัวอื่นก็ได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น แปด เหมือนกันนะครับ ก็คือ สิบหก แปด แปด ง่ายๆแค่นี้ครับ พอ SATA สามจุดศูนย์ ให้มาเยอะเหมือนกันครับ ทั้งหมดเนี่ย สิบสอง พอร์ต แล้วก็ SATA Express อีก สอง พอร์ต ส่วน เอ็ม ทู สามสิบสอง กิกจะเป็นแนวตั้งอยู่ตรงนี้ ใช้คู่กับ bundle ที่ให้มาครับ เป็นเสาแนวตั้งปึ๊บนะครับ ติดตั้งสกรู สอง ตัวซ้ายขวาแบบนี้ ใต้ Heat Sink Chipset ตรงนี้นะครับ มันจะมีสวิตช์อ่าเป็นสวิตช์โหมดให้เลือกครับ ซ้ายมือสุดก่อนเลย เปิดปิด สอง way สาม way multi card นะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ สาม จังหวะสวิตช์ ถัดมาครับ อันนี้เป็น Easy เอ็กซ์ เอ็ม พี อี พี ยู Mode และสุดท้ายครับ เลือก ที พี ยู หนึ่ง สอง นะครับ สาม step เหมือนกัน แบบนี้ ส่วนสวิตช์เปิดปิดให้มาอยู่แล้วครับ บอร์ดตัวใหญ่นะครับ หนึ่ง ตัว แล้วก็รีเซ็ต แอล อี ดี เซเว่น segment ครับ สอง ตำแหน่งนะครับ และตรงนี้ครับ Clear CMOS สีแดงๆ ปลั๊กสีขาว อันนี้เนี่ยเอาเป็นเอาไว้เสียบกับตัว fan hub ที่ให้มาเป็น bundle นะครับ เสียบลงไปเลย Sound on board ของบอร์ดตัวนี้ครับ เป็น Crystal Sound ทู มี cover ฝาปิดแบบนี้นะครับ มีการแยกลายปริ้นครับ มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ครับ Capacitor เป็น Nichicon ทุกตัวนะครับ Capacitor Audio High Grade หมดเลย Back ไอ โอ Panel นะครับ สีฟ้าเพียบเลย <laughs> ซ้ายสุดกันครับ อันนี้เป็น Switch Clear CMOS วืบวืบนะครับ และด้านบนคู่กันครับ Dual Gigabit LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ สอง ช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ที่เป็นสีฟ้าเนี่ย สิบ พอร์ต อยู่ทางด้านหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ สีดำ สอง พอร์ต ถัดมาครับ สาม band สาม จุดตรงนี้เอาไว้ติดตั้ง Antenna Wi-Fi อย่าลืมนะครับ เป็น tri-band สุดท้าย Audio Jack แปดจุดศูนย์ Channel นะครับ หรือว่า เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นั่นเองนะครับ สามจุดห้า มิลทุกช่องเป็น Gold Jack แจ็คสีทองหมดเลย เอส พี ดี ไอ เอฟ Sound แบบดิจิตอลก็ให้มาเหมือนกันครับ แล้วเดี๋ยวประกอบครับ ลองดูหน้า BIOS ลองดูซิ เซตตรง setting ใน BIOS ออกมาได้มากน้อยแค่ไหนยังไง อ่ะ อย่างแรกนะครับที่ต้องใช้เลยตัวนี้เลยนะครับ ที่อื่นไม่มีขายนะครับ แต่ เจ ไอ บี ยังมีอยู่ i7 ครับ ห้าเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ RAM teamgroup ครับ Extreme เวอร์ชันนี้พิเศษเฉพาะบ้านเราเท่านั้น อยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ครับ สาม คู่อยู่ที่เรา สอง คู่ครับ แล้วก็จะใช้การ์ดจอตัวนี้ครับ Fury Strix นะครับ เอามาให้เสียบแบบว่าให้มันขึ้นจอได้ก็พอครับ พอดีมันเป็นการ์ดตัวเล็กสุดที่เรามีแล้ว <sighs> ก็เข้าหน้า BIOS มาครับ กด delete ก็ได้นะครับ เอฟ สอง ก็ได้ ทีนี้ครับ อันนี้คือหน้า Easy Mode ยู อี เอฟ ไอ BIOS เมาส์ใช้งานได้ดีครับ ลื่นไม่มีหน่วงนะฮะ ทีนี้ครับ จะไปที่โหมด Advanced กด เอฟ เจ็ด ปั๊บ เดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับว่า Preset กับฮาร์ดแวร์ชุดนี้เนี่ย ตั้งค่ายังไงแล้วก็ออกมาที่ความเร็วเท่าไหร่บ้างทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ RAM นะครับ เอ ไอ Tuner ผมตั้งเป็น Manual นะฮะ ที่เหลือ Auto ตามนี้เลยนะครับ ดูไล่ไป Sync All Core ตัวคูณผมเซตไว้ที่ สี่สิบหก ครับ จะบูทที่ สี่จุดหก กิก Auto Auto นะครับ ไล่ลงมา Bus RAM ดี ดี อาร์ สี่ Bus สามพันสองร้อย นะครับ ได้เท่านี้แล้วสำหรับบอร์ดกับ RAM คู่นี้นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย XMP ของ RAM ถึงจะเป็น สามเจ็ดสามสาม ก็จริง แต่ว่าบางทีเนี่ย RAM สามสิบสอง กิกขนาดนี้ครับ Quad Channel มาได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ โอเค ทีนี้ครับ ดี RAM Timing Control เข้าไปดูเลยนะฮะ ผมก็ตั้งตาม XMP ของ RAM ไปเลยครับ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบเก้า สอง ที ย้อนกลับไปครับ ลงมาเรื่อยๆครับ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับ ผมเซตเป็น หนึ่งจุดสามห้าสามหนึ่งสองห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้คุณต้องเปิด Enable ก่อนนะ ถึงจะตั้งค่าแบบละเอียดได้ ลงมาเรื่อยๆครับ ก็จะเจอของนี่ครับ RAM Channel A Channel B ครับ หนึ่งจุดสามห้า Channel C Channel D หนึ่งจุดสามห้า เท่ากัน ที่เหลือ auto หมดครับ แล้วทีนี้ครับ Advanced ซี พี ยู Config ผมปล่อย auto หมดทุกอย่างเลย คือไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะฮะ Power Management ก็เหมือนกันครับ C State Auto Turbo Mode Enable นะครับ Speed Step ก็ Enable แค่นี้เองครับที่ผมเซต Monitor ซี พี ยู Fan ผม ignore มองข้ามมาไว้เพราะว่าผมไม่ได้เสียบนะครับ ใช้ชุดน้ำนะฮะ ที่เหลือครับ เครื่องมงเครื่องมือเครื่องมือครับ มีหมดครับ Easy Flash เวอร์ชันสอง โอเค เท่านี้ เดี๋ยวลองบูตดูครับ สบายสบายมาแล้วครับ เข้า Windows ชิลๆสบายสบายครับ ห้องแอร์ตอนนี้วันนี้เย็นนิดนึงครับ ประมาณ ยี่สิบห้า องศา อ่ะ เข้า Windows มาแล้วครับ เรื่อยๆ ตืดตืดตืดให้ดูเลยแล้วกัน ซี พี ยู C ครับ ซี พี ยู ไอ ดี ความเร็วเดิมของ ซี พี ยู ห้าเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกพอดีนะครับ ในโหมด Turbo เนี่ย มันจะเป็น สามจุดห้า แต่เราไม่เล่นครับเดิมๆ มันธรรมดาไปนะครับ ใส่เต็มชุดขนาดนี้แล้ว อ่ะ boost ขึ้นมาตามนี้เลยครับ ซี พี ยู นะครับ เป็น สี่จุดหก ตรงเป๊ะนะครับ ไฟเลี้ยงที่เราเซตเอาไว้ หนึ่งจุดสามห้าสาม หนึ่งสองห้า มันขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสามห้าสอง แรมครับ bus สามพันสองร้อย นะครับ uncore สามพัน ซี แอล ตามนี้ครับ ตาม XMP RAM สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบเก้า ห้าร้อยหกสิบสอง ที ผ่านการตั้งค่าแบบ manual นะครับ ดี ดี อาร์ สี่ Quad Channel สามสิบสอง กิก เมนบอร์ดตรงรุ่นครับ ASUS X เก้าสิบเก้า Deluxe ตามนี้เลย เดี๋ยวลองสักหนึ่ง benchmark ครับ ก็คือตัวนี้ครับ test ได้เลยครับว่าเสถียรหรือไม่เสถียรนะฮะ Cinebench อาร์ สิบห้า run เลยครับ ซี พี ยู only ลุ้นครับผม แต่ผ่านอยู่แล้วครับ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ห้าเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ วิ่งที่ สี่จุดหก กิก แรม ดี ดี อาร์ สี่ Quad Channel นะครับ สามสิบสอง กิก bus สามพันสองร้อย เนี่ย สุดๆ ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับ Cinebench อาร์ สิบห้า โปรแกรมตัวโหดอีกหนึ่งตัว คะแนนออกมาคือ โอ้โห หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ซี บี สุดยอดครับ อ่ะ โอเคครับผม ไม่ธรรมดาครับสำหรับ X เก้าสิบเก้า Deluxe นะครับ จาก ASUS ตัวนี้ เอาง่ายๆนะ จริงๆแล้วซีรีส์ Deluxe จะเป็นซีรีส์ที่เอาไว้ใช้งานทั่วไปครับ เน้น Home Entertainment ด้วยซ้ำไป ความสวยงามมีอยู่แล้ว ฟังก์ชัน ฟีเจอร์การใช้งานทั่วๆไป ครบถ้วนหมดนะครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง มีให้ เอ็ม ทู Card เอ็ม ทู Hyper ครบนะครับ แต่ที่ทำให้ดูวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าซีรีส์ Deluxe เนี่ยมันทำอะไรได้นอกเหนือจากนี้ไหมก็คือการ overclock นั่นเอง Preset ที่เราตั้งค่า ผมลองไล่ดูประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เป็น preset ง่ายๆเลยครับ ไม่ได้ไปปิด step นู่นนี่นั่นให้ ซี พี ยู มันวิ่งได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็เป็น preset ที่น่าจะเป็น guideline สำหรับคนที่มี system คล้ายๆกันอยู่แบบนี้ได้ ลองดูนะครับ ง่ายๆเลยเซตแป๊บเดียว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ boost ซี พี ยู โหตึง สี่จุดหก นะครับ แรมตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมา สามพันสองร้อย เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลย นี่คือ x เก้าสิบเก้า Deluxe U สามจุดหนึ่ง จาก ASUS นะครับ ลองดูครับ ราคาตอนนี้แหมประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ประมาณเนี้ยนะครับ ลองดูแล้วกัน ผมเห็นมีขายหลายร้าน เจ บี มีชัวร์อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณ ASUS ครับที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรานะครับ System Test Bed ทั้งหมดนะครับ แรมคู่นี้ชุดนี้ Quad Channel teamgroup เป็น แรม Series Extreme ครับ ตัวทีเด็ดอีกหนึ่งตัวเลย เดี๋ยวให้ว่ากันถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ